ใครที่กำลังมองหาคอนโดงบประหยัดอยู่โซนรามคำแหงดูคลิปนี้ให้จบแล้วเจอกันนะวันก็คอนโดห้องเนี้ยหลุดจองมาราคาเขาก็เลยน่ารักสุดๆ
โอน
ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นเดือนละแค่ ห้าพัน และที่สำคัญคนจองเดิมอ่ะเขาจ่ายค่าเงินดาวน์ไว้ให้แล้ว คอนโดที่เนี่ยเขาอยู่ใกล้แยกลำสาลี มี เอ็ม อาร์ ที ทั้งสายสีเหลืองและสายสีส้ม ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด มีสองสถานีอยู่ติดกันเลย คอนโดที่นี่จะเหมาะกับคนที่งบประหยัดแต่ว่าอยู่เป็นครอบครัวใหญ่เพราะขนาดห้องเขาให้มาถึง สี่สิบเอ็ด ตารางเมตร เอาดีๆ ฉันว่าแบ่งเป็นอยู่ สอง ห้อง สอง ครอบครัวยังไหว ใครเช่าหอเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ก้มดูใบเสร็จตัวเอง ถ้าเกิดจ่ายเดือนละ ห้าพัน บอกเลยว่าผ่อนสบายผ่อนไหวอ้าวลืมบอกไปที่นี่โครงการสุขาภิบาล สาม แมนชั่น ใครทำงานมาแล้ว หนึ่ง ปี กู้คนเดียวได้ทักมาหาพวกเราชาว COCII นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเงินเดือนเริ่มต้นที่จะกู้ต้องเท่าไหร่ และถ้าอยากดูห้องจริง พวกเรารออยู่นะคะ